เรามาอยู่กันที่พัทยาพัทยาแต่ว่าเรามาที่นี่ครับยิม The Brick นะครับผมเป็นยิมที่เออหรูมากแล้วก็เจ้าของเป็นพี่ชายผมน่ารักมากชื่อพี่บีทนะครับผมแล้วก็แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นนะเรามากินข้าวเพราะว่าเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของที่ The Brick นะครับผมก็จะเป็นชื่อ Black Bean Cafe เลยของผมที่ดูก็โคตรหรูเลยนะครับผมเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกัน
อ่านี่ครับผม
นะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่บีทจะพาเข้าไปชมข้างใน
ได้เลยครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างไปเราไปดูกันดูด้วยทั้งยิมโอ้โห
ครับ
บ่งบอกบ่งบอกถึงฐานะ
ว้าว
ไม่ครับไม่ครับ passion ล้วนๆครับ passion ล้วนๆครับ
แฟชั่นล้วนๆ
passion ล้วนๆ
เครื่องเครื่องทั้งหมดเนี่ยบอกได้ไหมราคาประมาณเท่าไหร่ประมาณ ยี่สิบบวกครับ โอ้โหแค่เครื่องยี่สิบกว่าล้าน
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเราเราเราเป็นเอาของแบบมือหนึ่ง
ครับผม
นำเข้ามาจากอเมริกาจริงๆคือป้ายแดงอะครับเอาง่ายๆว่าป้ายแดง
อ่า มือหนึ่งป้ายแดงไซเบก
ก็อยากให้ลูกค้าได้มาลองเล่นกันดูครับผมหลักๆก็จะเป็นของ Cybex อะครับเป็นของ Cybex
นี่ plate load มีเคเบิลใหญ่ด้วยนี่มีแม็กวิ่งนะครับ
ซื้อมาก่อนไอ้พวกนี้จะมาด้วยซ้ำ
อ๋อ อ่า
อยากได้มันมีทั้งหมดมันมีเจ็ดเจ็ดมุมเจ็ดแบบเอาหมดเลย
ว้าวหายากนะ
เอาหมดเลย
หายากนะ
เออมันมันเป็นของหายากจริงๆนะแต่เดี๋ยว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 ช่วยดูให้ได้ครับช่วยดูให้ได้ถ้ามาพัทยาก็ต้องที่นี่ครับที่นี่ครับ
ใช่หายากครับ ขอบคุณครับ ต้องมาเดอะบิก
ต้องมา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 
ดูดัมเบลด้วย
ยี่ห้อซีว่าครับ Cybex Siva พวกนี้ซื้อแล้วลงทุนครั้งเดียวครับเหมือนว่าลงทุนครั้งเดียวเลยแล้วก็จบ
ยาวๆพีคอด้วยพี่
ยาวๆครับยาวๆใช่ครับใช่ครับ คือบางตัว
แต่ละแบรนด์
ก็จะมี Precor มาแซมครับ Precor มาแซมแต่ว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น Cybex ทั้งหมดครับเป็น Cybex
บอกก่อนว่าก่อนที่ผมเปิดยิมอ่ะผมปรึกษาพี่บีทผมมาปรึกษาใช่
ช่วยช่วยกันไปครับผมส่วนชั้นสองนี่ก็จะเป็น cardio โซน cardio ทั้งหมดแล้วก็เป็นห้องคลาส
นี่
อันนี้เก็บไว้ครับเก็บไว้มันเข้ากับไอ้ไอ้ชื่อยิมพอดีไงเออมันเข้าพอดีห้องคลาสห้องคลาสอ่า
แบรนด์ดิ อ่า วับวับแวบแวบ
ใช่ครับ ทั้งนั้นเลย
แต่ลงทุนหนักนะรอบแรก
ทีเดียวจบครับอย่างที่บอก
สุดสุดไหมพี่สุด
ก็มีเป๋บ้างครับเป๋เลยครับ
ตัวไฮไลท์ของที่นี่ ตัวไฮไลท์
ใช่ครับ นี่ก็หาชมยากเหมือนกัน เราก็เป็นเจ้าแรกๆเลยเจ้าแรกๆเรียกว่าแรกๆของของของในวงการฟิตเนสเลยที่มันมีเครื่อง
เป็นสาม ดี เลยคือจะเห็นหน้าเราอยู่ข้างอยู่ในนี้เลยกับกับหุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นทั้งตัวเลยครับทั้งตัวเลยครับ
โหดูลูกวิ่งดิ เรียงเป็นตับ
อ่าลูกวิ่งก็จะเป็นอ่าลูกวิ่งเป็นของคอครับ
คลาส spinning คือครบจริงๆ
โทษนะครับพี่บิ๊ก อ่าเป็นคลาส spinning ก็จะมี ไฟแยกออกมาอีกเทคเลยเป็นเทคเป็นเทคย่อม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 เลยครับ
เทคเลยเป็นผับเลยนะ
ตึบตึบห้องนี้ <laughs> อ่า
ถ้าใครอยู่พัทยาต้องมาจริงๆ
ต้องมาต้องมา
คุ้มมากๆ
ต้องมาครับดีครับเรียนเชิญนะครับเชิญอารมณ์แบบรูปเมียน้อยนะเป็นบาวเวอร์โปนะแต่แบบตั้งแบบว่า มันเหมือนอะไรมายืนตั้งอยู่ไม่รู้
ไอตัวนี้เขาบอกว่ามีแค่กี่ตัวในไทยป่ะใช่ไหม
จริงๆใช่
สองตัวในไทย
สอง สองก็คือมีที่ของ The Booth Booth Fitness Booth Fitness
ของบูธฟิตเนสกับที่นี่
ที่นี่ที่นี่
ก็คือมีแค่สองตัวในไทย
ใช่ครับเท่าที่ทราบมาตอนนี้นะ
ว้าวสัมผัส
ลื่นมากลื่นลื่นมากลื่น
ตัวนี้ตอนแรก
ที่ไหนที่ไหน
ผมกะจะซื้อ
นกรถเลย
แต่
ไม่มีที่
จะ ไม่มีที่ไม่พอ ยาลิส ยาลิส มันคือเอายาลิสมาจ่ออยู่ตรงนี้
ไม่แต่เอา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 จริงๆไม่ทันจริงๆอ่ะพี่ก็ดูแล้วว่าเฮ้ยแม่ง คอร์สมันสูงอันนี้ก็พูดกันสนุกสนุกกันนะคอร์สมันสูงแต่ว่า
ครับ
ไหนๆเราก็มาขนาดนี้แล้วนะ
จริง
มันก็เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันที่ตัดสินใจที่จะเอามาลงให้ลูกค้าเล่นก็จะเป็นแบบโซน functional training ไปอะไรเงี้ย ก็เอาก็เอาวะอารมณ์นี้เลยอารมณ์นี้เลย
แต่ตัวนี้คือโหดมากคือเพราะผมดูราคามาผมตกใจหลายรอบมาก
ใช่ใช่แล้วเขาก็จะมีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นแหละแต่ถามว่าจริงๆมันก็แบรนด์นิดนึงแต่อย่างที่พี่บอกครับมันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่ ต้องให้จบ
ไอ้บ้าเนี่ยแม่งคือตัวสุดท้ายจริงๆพอดูราคาแล้วแบบเชี่ยแต่ว่าเอาก็เอาวะก็จะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ของที่นี่
เดี๋ยวผมทิ้งท้ายให้อีกนิดนึงสำหรับลูกค้าของเอ่อ Heart Rate Fitness นะครับที่แบบแวะเวียนมาเที่ยวพัทยานู่นนี่นั่น เอา member card มาเอา member card มา
อ่า
มาโชว์ที่ reception เข้ามาใช้บริการได้เลย แน่นอนครับ
อ่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
พรุ่งนี้น้องเอมจะมีแข่งรายการไกลงามนะครับผมก็ ถ้าสรุปง่ายน่าจะเป็นเวทีอันดับสองของประเทศไทยมั้งณปัจจุบันเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ก่อนเป็นเป็นประมาณนั้น ก็คือเอมแข่งในรุ่น Athletic Physique คล้ายๆผมผมแข่งรุ่นคลาสสิกแต่ว่าอันนี้งานไทยก็จะมีการจำกัดน้ำหนักนิดนึง ก็ กลายเป็นว่าเอมหนักได้แค่ แปดสิบสามอ่ะก็คือเอมอ่ะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ปะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะจะบวกได้หกกิโล แต่ลบร้อยก็คือรวมทั้งหมดเป็น แปดสิบสาม แต่ทำหนักมาตอนนี้ก็ผ่านแล้ว ยังไงก็ผ่าน ตอนนี้เหลือแปดสิบเอ็ดป่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นก็คือผ่านแต่ว่าก็โซยน้ำไม่ได้ เดี๋ยวดูต่อไปว่าพรุ่งนี้เอ็มจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปลงสีพรุ่งนี้ดูว่ายังไง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ นักกีฬาหล่อ
สภาพไปลงทะเบียนไม่ทัน
นักกีฬา
แล้วมึงลงมาทำอะไร
ไหวไหม
เราจะไปไหนกัน
ไปแข่งครับ ไปเร็วมึงขึ้นมาก่อน
ภารกิจครับ
กินเบียร์เมา คนลงสีเมาสามคน เขียนอะไรครับ
สามสิบเอ็ด สามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบเดินออกมาเลยครับ
ขา
And I scream your call. Finally I can breathe. Trying to move on. You're the reason I.
นักกีฬากลับมายืนที่จุดเดิมนะครับ นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการได้แก่หมายเลข สามสิบหกธนกิจธรรมวัฒน์วิมลชนะเลิศสามสิบเอ็ดปฏิภาณบุญประเสริฐ
จบไปกับวันนี้แล้วผลสรุปคือ ที่สอง แต่มากกว่านั้นต้องบอกตั้งแต่แรกเลยว่าคำมันเนี้ยสองวีคสองวีคจริงๆ อ่ะ ดูมันไอตัวทำเหนื่อยนะเนี่ยตัวทำเหนื่อย
ไม่ตัวทำเหนื่อยเนี่ย
ตัวทำเหนื่อย ก็คือ ไอ้นี่ ไอ้เสื้อขาวเมื่อกี้ชื่อดิวี่ มันบอกว่ามันไปคุยกันบอกแข่งเลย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  เพราะว่าเอม diet มาสองเดือนแล้ว แค่ diet เฉยๆ อ่า สุดท้ายมาเอมมาขอแข่ง ก็ตอบเลยตอนแรกอะไม่ไม่มีทาง top five ยากโคตรยาก เพราะว่าไม่ได้เตรียมแข่งมาเลยนะ ก็แต่ก็จบด้วยดีได้ได้ที่สองไปก็ทำให้ดีที่สุด ถือว่าฟลุกด้วยแหละฟลุก อืม แต่ก็สนุกดีเป็นการดูนักกีฬาครั้งแรกของผมด้วย เพราะปกติคือแข่งอย่างเดียว แล้วก็ให้พี่โอ๊ตดูให้ แต่วันนี้ก็โชคดีที่พี่โอ๊ตและพี่บูมมาช่วย และหลาย ๆ คนนี่อ่าดูหน้าพี่บูมหน้าพี่บูม
เอ่อเดือนกุมภานะครับ ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปคนเมากันนะ <laughs> ก็ถ่ายทอดประสบการณ์การเตรียมตัวแข่ง ไอ เอฟ บี บี ต่างประเทศ หรือ ไอ เอฟ บี บี ในประเทศ ก็แชร์เทคนิค เล็กๆน้อยๆที่ตัวผมทำเองแล้วก็ประสบพบเจอมาสิ่งที่ควรรู้ เป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็น คิว แอนด์ เอ นะครับ จะมีของดีแจกในงานด้วย แล้วก็มาพบกับซัน พบกับผม แล้วก็อาจจะพบกับแขกรับเชิญคนอื่นอีก เดี๋ยวรายละเอียดยังไง จะประกาศภายในต้นปีนะครับ เตรียมตัวรอกันนะครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี้เราก็มาถึงแล้ว ก็เป็น Columbia Pictures นะครับ เป็นสวนน้ำ ก็คือ เราจะพาเขาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่อย่างแรกเลยคือ ซื้อตั๋วก่อน ดูราคา
มันเท่าไหร่นะเนาะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับผู้ใหญ่ ใส่ wristband ก่อนนะคะ
ครับผม
จุดเติมเงินมีตรงล็อกเกอร์แล้วก็ตรงข้ามศูนย์อาหาร
โอเคครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ ซื้อมาแล้ว ราคาผู้ใหญ่ พันห้าร้อยเก้าสิบ ราคาเด็กผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันมีโปรโมชั่นในอินเทอร์เน็ตอยู่นะ ก็คือจะถูกกว่านี้เยอะเลย ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อคน แล้วก็ค่าล็อกเกอร์เสียอีก สามร้อย บาทนะครับผม อันนี้ก็แชร์ล็อกเกอร์กันได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มันขยับได้ จัด เอ้ย หัว หัว หัวเข้าไป หัวเข้าไป หัว หัวเข้าไป หัวเข้าไป หัว หัวเข้าไป หัว
ตอนนี้เราก็ ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว โดยการแบกข้าวสารนะ
เย็ดแค่ขึ้นชนะ
ตัวคนแบก
ตัวเขาเยอะคน แล้วเดี๋ยวพี่ลงไปเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
เนี่ยแปะพี่จ๊อบเนี่ย เพราะว่าจะได้มีอะไรถ่ายไงแปะพี่จ๊อบเลย
อ่าโอเค ผมอยู่คนคนหลังนะ ไอ้แบบช่องนี้เอฟเฟกต์
คันต่อไปอ่ะมันใหญ่ใช่ไหมแล้วเราถือข้างบนอ่ะ ถือให้ลิฟต์มันขึ้นมาเองเนี่ยดูลิฟต์เนี่ยตรงลิฟต์ลิฟต์เนี่ย
ไม่รู้แต่ว่ากี่คนอ่ะ สี่คนโอ้พอดีเลย แล้วแต่ว่าเราต้องเดินขึ้นมาอีกพี่ผมเกาะเกาะนี่ขึ้นมาด้วยเลยได้ไหม
แต่
เนี่ยนะเบรกโยคะเหรอ เนี่ยเกาะนี่ขึ้นมาเลยไม่ต้องเดินขึ้นมาแล้ว
แต่เดี๋ยวพี่บูมมาอีก
ก็ต้องสองก็ต้องสามสาม
พี่คิดดูดิมีพี่มีผมพี่บูมโอ้โหน้ำหนักนั่นแบบ
แตก ต้องต้องแยก
ต้องแยก
ต้องแยกทางก่อน
ต้องแยก
หมายหมายถึงตัวแตก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เนี่ยแตก ไอ้เหี้ยแตกคนก็แตกตามเลย โอ้
ผมกลัวความสูงมากดูดิโคตรสูงเลย เราอยู่ชั้นที่ เดินขึ้นมาห้าชั้นอ่ะ
เออเนี่ยอันเบลเลอร์เนี่ย แค่
แต่ถ้าแบกขึ้นมาไม่ไหวนะ
มันก็ไม่แตกอยู่แล้วว่า เออ
มันขึ้นแล้วมันจะไปไหนต่อ
อ๋อข้างบนเหรอ
ข้างบนไงมีชั้นนึงไงชั้นหก
อ่า โอเค โอ้ยเราก็รอ เดี๋ยวนั่งไงพี่ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนพี่ เนี่ยเหรอ โอ้โอ้ น้ำเข้าหู ถอดแว่นด้วยเหรอพี่เขามีของอ่ะได้ไหม เอา เห็นเขาปากเหรอเห็นนะ คือมันจะมีบางบางบางจุดที่มันแบบน้ำมันลงมาใช่ไหมแล้วตอนมุดเราไปรับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเอ้ยอยากเล่นอันนั้นว่ะยังไม่เคยเล่นเลยแล้วทำไงดีวะ
อีกหกชั้น
เฮ้ย
โอ้ ตอนนี้
ตอนนี้เริ่มนะครับ
สามเครื่อง
สามเครื่อง
สิบหกชั้น
ตอนนี้เริ่มนะฮะ เริ่มเริ่มแล้วนะ
โอ้
เริ่มพองแล้วตอนนี้
ตีนเนี่ยเหี้ยบวมไหมเนี่ย
โอ้มาโซ โอ้มาโซ เฮ้ยภูมิใส่ตัวนี้เล่นเหรอ
เฮ้ย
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 แล้วเขามองตาแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ผมผมคิดอยู่ เล็กเดียงโต อะไรเนี่ย
มีแต่เด็กไง มันมีแต่เด็ก หมายถึงเด็กในนี้ เด็กเด็กนี่ เอามึงไม่พูดเลยเหรอ
แม่งเริ่มแล้วอ่ะบูมแม่งเริ่มพองไอ้สัตว์ตีน
ไม่มีอะไรพูดแล้ว
ไม่ใช่ของเขา มันไม่เท่
อันนี้น่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้ว
ฮะ
เขาลืมรองเท้าอ่ะ
ลงตรงไหน
ชั้นห้า
ห้าไหน ไอ้หน้านะ มึงไปเก็บเอง กูไม่ไปเก็บ
บูม เหมือนเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนปลาตีนเลย
ด้วยเบาด้วยเบา
เหมือนปลาตีนเลยเมื่อกี้
อะไรครับเนี่ย
เราได้ติดโทรศัพท์นี่
ได้
ตู้เราสอนครับ ลุกไม่ได้ไม่ไม่ลุกลุกให้ดูก่อนลุกให้ดูก่อน ลุกให้ดูก่อน